โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่องเลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของคู่โต๊ดบนงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 สำหรับคู่โต๊ดบนงวดนี้นะครับให้มา มี 52 กับ 59 นะครับ ให้มา 2 คู่หรือว่า 2 ชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับคู่โต๊ดบนก็ให้แม่นเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของอ.อำนวยนะครับ สำหรับอ.อำนวยงวดนี้นะครับให้ชุด3ตัวบนมา มี6 4 7 8 4 7 2 4 7และ9 4 7นะครับ ชุด2ตัวบน ก็จะมี4 7ชุดเดียวนะครับ ส่วนชุด3ตัวบนก็เปลี่ยนเฉพาะหลักร้อยนะครับ ชุด2ตัวล่างนะครับก็จะมี3 6 3 8 5 4 6 5และ98นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลกระทางของมังกรทอง โดยกลุ่มหวยรวยไม่หยุดแอดยุทธนานะครับ สำหรับมังกรทองวันนี้นะครับให้ชุด3ตัวมา มี9 6 2ให้มาชุดเดียวนะครับชุด3ตัว ชุด2ตัวก็จะมี69กับ29นะครับ มังกรทองก็ให้แม่นเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ต่อมาอีกนะครับก็จะเป็นข้อมูลเปิดทางของเลขลับเฉพาะวงในนะครับ สำหรับเลขลับเฉพาะวงในงวดนี้นะครับ ให้ชุด2ตัวบนล่างมา มี 51 52 91 และ 92 นะครับ ให้มา4คู่หรือว่า4ชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ เลขลับเฉพาะวงในก็แม่นเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นทางเลขเด็ดตราอาจารย์แต่ละสำนักที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ